โอ้ย ตีอยู่เนี่ย3 4
เยอะว่ะ
บนหัวลงมาแล้วบนหัวลงมาแล้วโอ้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 
โอ้ยหน้าระวังหน้าตรงกลางเข้ามาเพียบเลยเย็ดเข้โอ้โห ยังไม่มี บันเทิงแล้วไอ้สัตว์
อุ้ย อุ้ยน็อกสอง
ข้างบนน็อกข้างบนน็อก
เฮ้ยมันดันมากลางเลยเหรอวะ เนี่ยกลางมา
เดี๋ยวพี่
น่าเจอ
เย็ดเข้โอ้ยตอง เอาเด็ก เจอตัดตอง ตายไปไอ้เหี้ย
เดิน
โอ้โหปืนก็ไม่มีลูกให้กู โอ้โห
หลังมาหลังมา
โคตรเหี้ยเลยเก็บปืนเขาก็ไม่มีปืนไม่มีลูกให้กูไอ้สัตว์
โคยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยซ้ายมานัดระวังหลัง หัว
ไปอยู่ตีหนึ่ง
หาปืนแป๊บ
เดี๋ยวแป๊บเติมต่อแป๊บ
เฮ้ย ไอวินมันอ้อมขวาข้างนอก
เออได้อยู่แล้วได้อยู่แล้ว พี่โรถ
ดีแล้วดีแล้ว
โอเคพี่
ดักอยู่ ปั๊มเกาะ
ขวามีอีกตัวหนึ่งเนี่ย
ข้างบนปะ
แล้วก็วิ่งลงไปแล้วข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
โอ้อดสนุกเลย
ก็แตกก็แตก
วิ่งมาแล้ว หลังกูหลังกูตรงกูน่ะ น้องหนึ่ง น้องสองเพื่อน เฮ้ยตัวสามไว้
เฮ้ย เอา
เอ้าไว้พอดีเลยไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่โดนเข้าลูกกระสุนไอ้บินทุกตัวเลย
หมดฟาร์มไม่หมดแล้วไม่วิ่งมาปะทะในสัตว์เอ้ย
หนึ่งเขาเรียกว่า กระโดดปะ
ไอ้ยา
น็อกหนึ่ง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 
สวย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 
เอาพี่เอาดาวหนึ่ง
น็อกสองน็อกสอง
ตัวอยู่ไหนวะบนสะพานไม่ใช่เหรอหายไปไหนวะ
หาไม่เจอกูหาไม่เจอ
เฮ้ยมันอยู่บนสะพานเนี่ยเหรอพี่หายไปไหนวะ
อยู่ลาดสะพานนะลาดสะพานอะที่ชุบอะ
เฮ้ยพี่
ไว้ไว้
ไม่ไว้เหรอ
ไว้แล้วไว้แล้วตัวสุดท้ายแล้ว
ไม่ยังไม่
โดนขวาไกลยิงมาว่ะตรงไหนวะ
เนี่ยไว้ละ
กดยูวีให้เอ้า
โอ้ยเนี่ยบนรถไฟบนรถไฟ
ฮะ
ไอ้เหี้ยกูก็ไข่ยิงวะสัตว์เฮ้ยอยู่บนรถไฟเย็ดเข้
รถไฟพี่
ไปนั่งทำเหี้ยอะไรกันบนรถไฟวะ
ดาว
ซ้ำแล้ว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 
ตันผมมีตันอยู่น่าจะได้อยู่แล้ว
ขึ้นในฝั่งหนึ่งนะไอวิน
เดี๋ยวกูตันขวากูเคลียร์ขวากูก่อนแล้วกัน
ใจตามบินไม่ทันแป๊บนึง
เฮ้ยมันอยู่บนหัวตรงกูเนี่ยตรงเนี้ยตอนบนหัวบนบ้านเนี่ยบนบ้านตรงเนี้ยหลังคา รอพี่โน้ตก่อนแล้วกัน
โอเค
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงไอเวนกูยิงให้ได้
น้องหนึ่งน้องหนึ่งกูลงแล้วลงปุ๊บ
ลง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 
สวย
รถพี่รถพี่ตันปะ
อุ้ยเย็ดเข้
มาตันพี่มาตันทางขวา
ดาวตัวนึงดาวสองแล้วดาวสองแล้ว
บนหลังคาตัว
ไว้แล้ว
สวย
สวยสวยสวย
ทำไมกูตันแล้วกูตันไม่ทันวะ
ไอ้เหี้ยตานี้ลงไปพักเลยเย็ดเข้
ไปใกล้ๆเรามีตีหนึ่ง ตรงนี้มีตีหนึ่งมาส้มเรา
เมย์ก็เหลือเยอะไหมพี่เหลือ2 อันได้แล้ว
ศพนั่นน่ะ ได้เก็บ
โอเคได้แล้วพี่
ใกล้ๆเรามีตีหนึ่ง เมื่อกี้ตีด้านหลังเราก็มีชุบกัน ไม่เจอ
เฮ้ยเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าจาวิ
เฮ้ย
น็อกน็อกน็อก
โอ้พี่
เออว่ะกูเริ่มรู้สึก
ซ้ำซ้ำ
โอ้ยหลังหลัง
แล้วกูรู้สึก
โอ้ยหลัง
หลังหลังหลังโอ้โหตึกนี้
ได้แล้ว
มาไม่ได้
ไอรอนไฟแม่ง
เฮ้ยไม่ตายไม่ตายพี่
โอ้ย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 โดน
เฮ้ยเอา
ไอ้เหี้ย
อะไรเนี่ยเอา
อะไรวะสัตว์
มันอยู่แถวปั๊มอ่ะแถวปั๊มอ่ะ
ปั๊มตัวหนึ่งบินตรงนี้บิน
เฮ้ยลงมาแล้ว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 
ดาวพี่ดาว
สวย
สวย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 
ผมไปชุบก่อน
ชุบพี่เอาหมดเลยชุบพี่เอาหมดเลย
ครบหน่อยพี่ครบหน่อยครบพี่
แป๊บนึงแป๊บนึงปั๊ม
You're good. Sit tight.
พอไปไกลให้
มันอยู่บ้านฟ้าตัวหนึ่งอ่ะมันคานไปไหนวะพี่อ๊อฟ
ขอบคุณครับไอตัวหลังไม่เห็น
มันคานไปไหนอ่ะ
พี่ โดดหนีอยู่
พี่อ๊อฟ
คานมาหน้าเนี่ยคานไปข้างหน้า
โอ้ยเอ้ย
มินิมาร์ทเนี่ย
เฮ้ยมันโดนบ้านฟ้ายิงพี่
กูหาตัวไม่เจอแล้วไอ้ตัวที่ยิงใคร
เฮ้ยนี่
Relocate.
เออมันโดนยิงอยู่ด้วย สวย ตรงไหนวะแบงค์เหรอ
ตัวตรงไหนวะ
แบงค์พี่แบงค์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 
แบงค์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 เห็นแล้ว
แบงค์แบงค์นะระวังพี่
เจ็บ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 
น็อกเอ้ยไม่น็อกไอ้เหี้ยก่อแตกเฉย
เดี๋ยวผมไปขึ้นหลังคาบ้านนั้นน่ะ
เฮ้ยเสียงเหมือนมีคนยิงอยู่
มันจะหนีปะวะ
อยู่ครบตี้นะบิน
โอเคเดี๋ยวผมขึ้นบ้านหลังนี้
หนีวะ
ยิงไม่น็อกว่ะ
โอ้ดิสัตว์
หลังกำแพงตัวนึงพี่
ดาวดาวดาวตัวดาวตัว
อยู่ในนี้ ชั้นสอง
ดาวปะไม่ดาว
ก็แตกเฉยๆก็แตกเฉยๆ
ยัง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 
มันจะ
ตายตัวหนึ่ง
ในบ้านดาวพี่
คนละตัวคนละตัวคนละตัวมันเป็นตัวผู้ชายไม่ใช่เหรอ
ในบ้านดาวในบ้านดาวนะผม มันดาวนะพี่ หลังวันวะ
คนละตัวนี่ตัวผู้ชายเป็นตัวผู้ชาย
ไม่มีคนลง
เฮ้ยนี่ล่มพี่
แฟดไป แฟดโดนแฟดโดน
โดนก่อนแตกพี่ก่อนแตก ดาวพี่
วุ่นจังวะ เหี้ย
โดนพี่เดี๋ยวติดรถก่อน
ต้องเล่น C4 แล้วมั้งเนี่ย
ไปดิเดี๋ยวซื้อข้างล่างของ
C4 เยอะซะเหลือเกิน
เก็บกล่องกระสุน มึงเก็บแม่งไอ้เหี้ยเก็บยากเกิน
มีโทฟี่ไหมน่ะ
มีพี่ติดละก็สี่ตัวเอาไงดีพี่ฝั่งเล่นฝั่งนี้ไหม ตั้งเล่นฝั่งนี้
ต้องดูวง
อ้อมขวาไปเลย
เล่นไปก่อนบินเล่นแถวนี้ไปก่อนก็ได้
ฝั่งนี้เล่นก่อนแต่ฝั่งนี้เล่นยากพี่
แล้วก็ไปฝั่งนู้น
ฝั่งนี้เล่นยากฝั่งนี้เล่นยากโดนตึกแม่งเคาะเลย
ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นเพราะว่าเราต้องรอดูวงอีกรอบหนึ่ง
ได้
เราถึงจะรู้ว่าจะไปยังไง
ถ้าวงขยับเราก็ล้อไปเรื่อยๆ เนี่ยเล่นตึกนี้แหละเล่นไปก่อนแล้วกัน เหี้ยเสี่ยวเจอโกตี้เต็มไหวบ้านตะกร้า ไว้ใจไม่ได้ นี่ไงโอ้ยอย่าบังกู
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเอาสวย
อย่าบังอย่าบัง สัตว์
อุ้ยกูไม่ได้ยินเสียง
เจ็ดเค
สัตว์น้ำบังกูพอดี
ไอ้สัตว์พูดไปทันขาดคำไหมอ่ะ
เย้แค่
ไม่ทันอะไรกันล้มแล้ว
ไม่ได้เช็คเลย
เจ๊กดิเพื่อน
เออมีโค้ดด้วยไอ้เหี้ย
เฮีย เกือบแตกคู่เว้ยสัตว์
สัตว์นี้ไม่อยู่เต็มตี้เอสเค
ไปได้อยู่
โอ้แล้วไปฝั่งนู้นด้วยนะต้องล้อไปอ่ะปิดเกาะเหลือเนี่ย
เหี้ยตึกเหี้ยนี่อีกแล้วสัตว์
เล่นยาก ไม่ค่อยชอบแค่นี้หรอก
อุ้ย
โคตรเกลียด
ลองไงเราจะ
พอๆกับดาวเทาไอ้เหี้ย
รีบไปยึดตึกนี้ก่อนปะล่ะ
น้องๆดาวเทาเลย
ต้องรีบไปยึดตึกก่อนต้องรีบไปยึดตึกก่อน
ไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวพี่มาขึ้นเลยมาเลย
วิ่งจาวละนาวเลย ด้านหน้า3ตัวกำลังวิ่งเข้า
เฮ้ยไอ้ตึกโชว์รูมหายไปไหนวะมีโค้ดเหรอ
ทางส้ม โดนมา
ตึกโชว์รูมหาย
ส องไม่เห็น
เล่นตึกไหนตึกนี้หรือตึกนี้
สรุปน่าจะโค้ด
ตึกฟ้าเออใช่ตึกนั้นแหละพี่ตึกนั้นแหละ
ต้องไปเล่นตึกนั้นพี่ต้องไปเล่นตึกนั้นแหละ
แต่ว่าด้านหน้า ชั้นสอง ไม่โผล่สัตว์ไม่โผล่
นี่วิ่งเข้าด้านนี้พี่อ๊อฟ
เฮ้ยขวาเล็งเหรอ ขวาดาว
สวยพี่
สวย
ทำมาแล้วทำมาแล้ว
มันอยู่ชั้นสองระวังบ้านตึกบ้านนะ
เฮ้ยก่อแตกโอ้ไม่น็อก ชั้นสองแหละยัง
โดดออกข้างหลังมาวะ
เฮ้ย
ไม่โดดไม่โดด
เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่ ดาว
สวยมันเหลือตัวเนี่ย
เป็นตัวไอ้บึกป่ะตัวไอ้บึกใช่ปะ
อีกตัว หายไปไหนวะ
กด UV ทิ้งนะ
เฮ้ยมันโกดเหรอพี่ตัวนึงมันมีสามไม่ใช่เหรอ
ไม่แน่ใจว่ะแต่กูตอนนี้กูเก็บของไม่ติด
หรือมันตึกนึงวะ
บินวิ่งแล้วขวา
แต่เหลือแหละแต่มันไม่รู้อยู่ไหน
ก็แตกก็แตก
ไม่ตาย ตายตาย
ยิงไม่ทัน
สวยสวยสวย
เออกว่าจะเก็บแอร์ไตได้
เฮ้ยข้างบนเมื่อวานนัด
มีเหรอ
ไม่รู้ใช่วะ
รอวงบีบก่อน
หรือกูตาฝาดวะ
กว่ากูจะขึ้นได้
โอ้ยเชี่ยมันอยู่ได้
เฮ้ย เฮียเอ้ยโอ้โหแล้วมึงดูวง
อยู่ได้ปะวะ
โดนปะไม่โดนช่างแม่ง
ไม่ถึงไม่ถึง
ที่แล้วเราอะเล่นยากแล้ว
ไม่โดนไม่โดน
อยู่ไหนอยู่บน
เราอะเล่นยากแล้ว
ถ้าไม่โดนก็แปลไม่มี
ตึกเหรอ
ตรงนี้สามตัว
เอาไงดี
แล้วบ้านหน้าเราอ่ะมีปะ
ไม่รู้พี่
ถ้าเรา
ไม่ชัวร์
เล่นบ้านหน้าก่อนปะ
หรือ เราจะไปเล่นตึกนี้ตึกนี้ก็ไม่ได้ที่โดนเจาะหัวได้
ไม่เราขยับเล่นบ้านหน้าได้ปะบ้านเนี้ยบ้านมักเขียวเนี่ย
เอาไงดีวะ ไปดิพี่ไป แต่ไม่รู้มันดักอยู่เปล่า ระวังเช็คด้วย
ตึกข้างๆก็มีนะตึกเนี้ย
อุ้ย ผมว่ามีพี่วางระเบิด
โอ้ยเหี้ยเต็มหน้ากูเลย
เอาไหมล่ะ อุ้ยระเบิด
โอ้ยเหี้ยแม่งเฮ้ย
นอนทัน
ไอ้เหี้ยเจอแคมป์
ผมว่าแม่งแคมป์ว่ะ
จัดเลยแคมป์จัดเลยต้องระวัง
ไอ้นัท มันแคมป์ชัวร์
ช้านะช้านะ
เฮ้ย
นี่ไงมันแคมป์แล้วลงถอยพี่ถอย
ลัง
พี่ไปเล่นบ้านข้างตึกข้างๆเลยไอ้นัทขึ้นได้เหรอ
ไม่กูยังอยู่
ไม่มัน
เกือบ
เฮ้ยไอ้เหี้ยหลังบ้านมา
แคมป์แล้ว ใช่พี่ถอยเลยถอยมาตึกผมพี่
ล็อกหน่อยพี่โดน
เฮ้ยข้างบน
ยอบถอย
บนสุดไม่มี
ถอยเลยพี่ถอยเลย
ดาวตัว
ไกลๆเจ็บไกลๆเจ็บ อุ้ยเอ้าทางพี่ออกมา
ดาวตัวดาวสองดาวสองดาวสอง
เทียบแคมป์ฝั่งพี่ออฟมาดิ
ดาวสองแล้วดาวสองแล้ว
ตายตัวหนึ่งเราข้างบนดาว
สวยสวยสวย
หมดวะ
แป๊บนึงนะมันปาไฟใส่หน้าพี่
ยัง ดาวสอง
เฮ้ยกูปากองเกาะนะฝั่งกู
โอเคเพื่อน
เล่นตึกเล็กนะ
โอเค
เคลียร์ยังวะตีเนี้ย
ตึกเล็กเล่นไม่ได้ตึกเล็กเล่นไม่ได้ต้องเล่นตึกนี้ตึกเล็กเล่นไม่ได้เฮ้ยเอ้ย เคลียร์ป่ะพี่บ้านนี้เคลียร์ป่ะ
แอร์ไต
ไอตีนี่ขาดหนึ่งใช่ปะ
ไม่แน่ไม่แน่
ใช่ใช่ใช่ตีนี้เหลือตัวหนึ่ง
มีแอร์ไตอยู่นะใช้ปะเนี่ย แอร์ไตด้านล่างก็ยังมีอยู่เนี่ย
เฮ้ยแล้วใครเดินอ่ะบนหัวกูป่ะเนี่ย
เฮ้ยมันเดินบนหัวนะตรง
เฮ้ยบนหัว
แอร์ไตปะให้แอร์ไตปะมีทิ้งกัน
ไป
เสียงอะไรอ๋อเสียงครับโอเคได้ยินเสียงสังกะสี
กดแอร์ไตทิ้งแล้วกัน
3 4 9 ตัว
เฮ้ยแยกกันดูอย่าไปอยู่ตรงกันแยกกันไป
โอ้ยเหี้ยโดนแล้วสัตว์
เจอละ
ขวาตีหนึ่งซ้ายตีหนึ่ง ซ้ายในบ้านกับไอ้นี่
อุ้ยอุ้ยข้างบนยิงกูโอ้ย
ดาวไปดาวตัวหนึ่งดาวตัวหนึ่ง
วินคา
อย่าชุบอย่าชุบ
ดาวตัวหนึ่ง
ไปก่อนครับ
อย่าชุบอย่าชุบอย่าชุบ
ไอ้ไตได้ไอ้ไตทิ้งไปแล้ว
แม่งระเบิดใส่กูอีกเนี่ย
ไอ้ไตไปแล้วไอ้ไตไปแล้ว
ระวังตึกยิงพี่ระวังตึกยิงพี่อ๊อฟ
โอ๊ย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 
นัดระวัง ชุบเตงพี่ชุบเตงเลย
จุบแล้ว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 
นัดไม่นัดไม่ โอ้ยโดดลงมา
โดนระบาดรอดตัวหนึ่ง
ดาวพี่ดาว
สวยสวยสวย ไม่รู้มีอีกหรือเปล่าไม่รู้มีอีกหรือเปล่า
ป่าบ้านที่นี่อาจจะมี
บ้านมันได้เปรียบว่ะ มองไม่เห็นตำแหน่งมัน เสียงอยู่ด้านบนเสียงอยู่ด้านบน ดาวตัวหนึ่ง
อยู่ใต้ติ่งก่อน
หลัง
สวย ไอ้เหี้ยกูเติม
ก็มาดิ
กระสุนอยู่
เออ
ถือว่าเฉียบมากครับซิปเปอร์ไว้แฮตทริกคาบาแนว
โหเกือบตายแต่ในตึกแล้วไอสัตว์เอ้ย ดีนะเราไม่ขึ้นไปยัดฝั่งละสอง โอ้โห
ดีแล้วที่ไม่ขึ้น
เกือบ
ดีตรงที่แม่งลงมาเลยแหละไอ้ตีบ้านแคมป์ไอ้สัตว์ถ้า
Want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now.